เลยได้แต่งตัวอยู่
เป็นไงบ้างครับชุดนี้ครับ
สวยน่ารักแบบ สวยแบบเรียบๆแบบนางงามอ่ะ
ครูเอเขาบอกว่าไงรู้ไหม ส่งท้าย
ส่งอะไรนะ
ครูเอส่งท้ายวันนี้ ชุดส่งท้าย ก่อนที่ครูเอจะเข้าบ้าน
จะไปทำชุดทำโชว์ของเรา
สาวน้อยลำเพลินโชว์
เดี๋ยวจะแวบชวนนางมาอยู่
อ่าไม่ได้ไปไหนครูเอไม่ได้ไปไหนนี่นะฮะ
สวยสวยสวย อันนี้ใครเอามาให้นะครูเอครูเอไปเช่าบ่
ครูครูเอเป็นคนจัดสรรให้ ของใคร
หรือว่าไปซื้อมา
ของใครบ้างนะ
อันนี้ของของครูเอเองค่ะ
ของครูเอเองค่ะ อ๋อ
ครูเอซื้อให้พี่บอมพี่แบมค่ะพรุ่งนี้ก็จะเป็นผ้าไหมสาเกตค่ะซอพรุ่งนี้ใส่สาเกตเป็นพระเอกพรุ่งนี้ก็จะมีพี่ๆมาดูแลให้อีกทีมหนึ่ง
ชุดนะ อ๋อ อ๋อ
เจ้าภาพห้าปีแล้วน่ะ เจ้าภาพภาพสวัสดีค่ะลูก
สวยมาสวย
โอ้ ย
น่ารักสวยมากเลยลูกมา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 น่ารักมาก
เอาเอาไม่ได้ไปหน้าเวทีลูกเดี๋ยวสัญญาก็จะกลับ
อ่าเอาเอา เอาเราเอาหลังเวทีลูกเอาเราเอาหลังเวทีเลยลูก
ให้หนู ให้หนู
อ่าลูกอ่ะ
ให้หลังเวทีเลยเพราะว่ามันแข็งอ่ะ
หลังเวทีลูก
อ่ะ ถ่ายรูปหน่อย
ได้ค่ะ
โอ้ยสวยสวยสวย
น้องนุชมามาถ่ายด้วยกันลูกมาถ่ายกับแม่หน่อย
ถ่ายรูปบานเท่านี้ สอนนุชคนสวย โอ้คนสวยเราตัวสวยไม่ใช่ธรรมดาแล้วสวยใจดี ใจดีลิโอเค
โอเคลูกค่ะค่ะ
โอ้ยลุงลุงเด้อลูกเด้อลุงลุงเด้อ
แม่ มือใหม่ยี่ปีนั่น
อ่า
น้องแม่นะคะแม่
ไก่แม่จะเก็บไว้ยี่สิบตัว
คนสวย
หมูแม่จะไม่สามสิบโล
ดูที่แม่
ถ่ายคู่หน่อย
แม่เจ้าภาพห้าปีแล้วเนี่ย
แม่แม่ไก่
จองห้าปี
แม่จะมาจองห้าปีได้ลูก
ขอบคุณหลายๆค่ะ ไม่ได้ยิบ
แล้วถ่ายคู่หน่อย
เขานั่นเข้าบ้านเขาจะมาร่วมด้วยกันมันเจ้าเจ้าก็จะแบ่งแบ่งให้เพราะว่าแม่อยากสามัคคีกัน
โอเค
ยังไงก็ยังไงก็ฝากสาวน้อยลำเพลินโชว์ด้วยนะครับ
ค่ะ
คือลูกคือหลานมันก็สิมาทุกปีทุกปีไงเพราะเอาปิดท้องไอ้ของไอ้หลวงปู่หนูตั้งแต่นั้นล่ะอยู่ดีมีสุขเบิดทุกคนอ่าไม่หอมกันรวยกันนาดู
<laughs>
ของแม่วะ
เอ้ย
เปิดแล้วครับที่วงสองครูปอนะถามครูปอครูปอได้ยัง
น้ำกับเมิดแก้วกับเมิดเย็นน้ำแดงขวดนึงน้ำเขียวน้ำเขียว
คนเขาไม่
น้ำเขียวเหลืออยู่
ฮักแพงผู้สร้างตำนาน ตลอดไม่ตีกันก็คนวิ่งขึ้นไปเวทีสร้างตำนานตลอดเลยลูกสาวแม่ติ๋มเมื่อยลงก็มองเขาตุ้ยเร็วกว่าหนูอีกหนูครึ่ง
ไปกั้นไปกั้นเอาอันเอากระดาษชูมาซับคอนะมันจะใส่คลิป อย่าซับคอก่อนกระดาษชูซับใส่คอเขาเดียวเขาเดียวเขาเดียวเอางัดงาก็ได้
พรุ่งนี้ ไม่บอก ดูสีหน้าก่อนไปไหม ไม่บอก คิดว่าไปไหมเฮ้ยไม่ พรุ่งนี้ผมไปเช้าไม่รู้จะไปถึงทันหรือเปล่าอ่ะ
คนอีหยังว่าสั่งแล้วตำนานเนี่ยคนสีดังบอกคือบอก
สิแม่นจะได้ว่า
โอ้อยู่ดีดีเนาะ
เมื่อนี้
ไม่รู้ว่าไลฟ์สดเราเก็บได้หรือเปล่า
เมื่อนี้ ว่าถึงความแม่นใจเมื่อนี้ ล็อกแรกหนูดวนเกินไป
ตัวนั้นไว
ดวนดวนดวน บ่หยุดหายใจเลย
ไวเกิน
เร็วบอกค่ะพ่อ
แม่น มนเสียงซอ อ้อนอี
หนูอะ
เหมือน
สีเสียงเศร้า
เหมือนเหนื่อยไหมลูก เหมือนเสียงไม่มีพลังเลยวันนี้
นี่มันดวน ให้รู้หยุดหายใจสักก่อน
แต่ว่าดีอยู่
จะค่อยว่าอ้อนอีสีเสียงเศร้า และวันคำว่า อย่าง ไทยนี่มันออกจมูกเมื่อนี่ เออเออ
ออกอีหลีค่ะ
แอนข้างนี้มันออกจมูก อย่าเผลออย่าลืมพยายาม อย่าเผลออย่าลืมพยายาม ให้คิดเสมอว่าอย่าให้มันออกจมูก เฮ็ดจะได้ก็ได้อย่าให้มันออกจมูกอ้าปากกว้าง นี่หมองนี้
ประคองเสียงให้ได้แล้วก็ให้มั่นใจ
แล้วเมื่อนี้ หนูร้องเพลงที่สาม มีพลังครับ
มีความมั่นใจขึ้นเนาะ
รอด คือคือรอด
พ่อพ่อเห็นไหมวันนี้เกิดเหตุการณ์อะไรเห็นไหม
เห็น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 
นี่ต้องขอบคุณพี่ตุ้ยมาก
ไม่หนูตอนแรกหนูคิดเอ้าไม่แต่สิไปจังใดเนาะหนูว่า ดีขอบคุณพ่อตุ้ย
พี่ตุ้ยไม่กลัวเหรอ
เขาอยากโชว์เขาอยากโชว์
ว่า
พ่อตุ้ยแบบสุดยอดเลยค่ะวันนี้
อะไร
มันถ้าพ่อตุ้ยไปไม่ใกล้เขาจะไปตีตีกาลงเลย
ปกป้องลูกสาว
มีมือนี่พลังเพลงที่สามดี
แม่ออกมาแล้ว ไป
พอแพ้วคือคือซูเปอร์เดียวผ่านมา
ตุ้ยเข้ามาอยู่แล้ว
ลองตามพลังเพลง
วันนี้หนูไม่ได้ล้ำค่ะหนูก็เลย
เออเออ
ไม่เห็นไม่
หนูไม่ได้เมื่อย
ไม่เห็นเหรอ
ไม่เห็น
พลังเสียงได้
คนเมาขึ้นมาบน
ทำไมอ่ะ
คือ
เวที
เอาเหรอ
คือเสียงหอดสามเพลงอ่ะ มาต่อ
เออ
เอามือนี่โดยรวมแล้วคือดี ไอ้ขอข้อระวังทีที่บอกพ่อบอกสองก่อน
เห็นไหมคนเมาขึ้นมาบนเวทีตอน
สองก่อน เด้อ
อะไรเนี่ย
ไป
ไม่ดู
เอามาดี
คนเมาขึ้นมาบนเวทีพี่ตุ้ยไหมลาก
ไม่เห็นค่ะหนูย่านบักคักเพิ่นกระโดดขึ้นมาเพื่อแล้วเพิ่นก็
อย่า
แล้วก็นอน
นี่ถามผู้อยู่ในเหตุการณ์พี่ตุ้ยเกิดอะไรขึ้นครับ
คนเมา
ฮักแพงผู้สร้างตำนาน
ผู้สร้างตำนาน
เออ
ไม่ตีกันก็คนเมาขึ้นมา ยืนอย่างนี้เลย
ยืนเข้ามาแล้วก็
นางกำลังเกินอยู่
ดีนะไม่ลงมาเนาะ
คอยคอยเห็นแล้ว ประมาณสามีคนแล่นลงไปเลยนะ
ฮัก
ว่า
ฮักแพงมาฮักแพงมาอยู่วงนี้ตำนานอะไรบ้างรู้ไหมหนึ่งร้องเพลงไม่ถูกคีย์หนึ่งสองคนตีกันสามคนขึ้นเวที
พ่อตุ้ยแบบ
โอ้ยตำนานแต่ละมือนี่
ประสบการณ์ประสบการณ์
เป็นประสบการณ์นะ
แต่ตกใจนะ
แต่ถ้าว่าเจอแบบนี้สักวันเราก็ต้องเจอ
เพราะว่ามันอะไร
ถ้าเจอแบบนี้บ่อยๆมันจะมันสิเฮ็ดให้เฮามีสติขึ้นไหมลูก
เขาก็จะสนุกด้วยแหละ
อ่ะแล้วลูกไปเปิดผ่าน แล้วอยู่ออกสาวท่านพอเนี่ย
คลิปนี้ก็เอาไว้ซ้ำนี้ก่อนกันแล้วกันเนาะ กดไลค์กดแชร์
ได้ได้ครับ
อุ้ย โอ้ย เป็นไงบ้างครับเมื่อสักครู่
ที่แล้วน่ะ
มาดนตรีดนตรีก็จะหลุดเลยแต่ว่าเขาดูแล้ว
ไม่ ถ้าไม่มีพ่อตุ้ยหนูก็จะวิ่งลงไปแล้วหนูก็จะ
ดีนะดนตรีไม่หยุดถ้าหยุดเสีย เสียเสียอารมณ์
ไปต่อใช่ อะไรก็ช่างเราต้องไปต่อเด้อลูกเด้อ ไม่ว่าจะเกิดอะไรขึ้น ถ้าดนตรีหยุดเราก็ต้องร้องต่อ
วันนี้เสียงเพราะจัง ไม่นะอันนี้มีคนชมอยู่ข้างเวทีด้วยไง
ฮาโอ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  แล้วเราถ่ายรูปใช่ไหม
ถอดทำไมเขาจะใส่ถ่ายรูป
แล้วรำด้วยนะ
อะไรนะคะ
รำ
ได้ค่ะ
ไอ้ไอ้จะไปแล้วเหรอ ไอ้จะไปแล้วเหรอ
ไปแล้วเบื่อพี่ออสเบื่อพี่ออสมาก
อุตส่าห์จะเล่นมุกว่ารีบน่าจะรีบไปตั้งนานแล้ว
เอ้าแรงอยู่นะ เสียใจถ้ายืนหนึ่งวันค่ะ
ซอบอกว่าเดี๋ยวว่างๆจะพามาเที่ยวด้วยกันว่าเอาตู้มาเวลาซ้อมมาก็มา
ไม่ถ้าใกล้ๆก็จะไปไง
ใช
ถ้าไม่มีงานนะถ้าเสียงานตรงนั้น
่
ต้องรีบๆตัดนะคะ
เห็นไหมวันนี้หนูหนูเพิ่มพลังกับพี่ออสนะเห็นไหม หนูไม่แพ้เลย พี่ออสหนูขอรูปสักภาพสองภาพหน่อยสิ
เดี๋ยวรอก่อน
ไม่รู้เมื่อคืนนี้หนูก็ไม่ได้อะพี่ไอขา
เราไม่เคยได้ถ่ายเฉยๆ
ใช่ค่ะ ใช่
ถ่ายไปเก็บไว้
ที่ไม่ให้เพชรอะไรเดี๋ยวภาพมันจะช้ำ
ถ่ายไปเก็บไว้ขอหวยหรือเปล่า
พี่ออสหนูขอได้ไหมเพราะว่าพ่อหาไก่ขอรูปเมื่อคืนนี้ เพราะว่า
เออ พ่อพ่อฮักจะไปทำเสื้อ
พี่ไอหนูกลัว
เออ
หนูกลัวพี่ไอ
สกอตไบสกอตไบอยู่ไหน ให้ขัดหน้าเหรอ สกอต
ไม่พ่อหาหนูอ่ะที่เขาจะเป็นเจ้าของชุดเมื่อคืนเขาจะบอกว่าขอรูปเมื่อคืนได้ไหมพี่ออสจะเอาไปทำใส่เสื้อ ถ้างั้นพี่ออสไม่ได้เสื้อกับหนูเด้
เออ ไม่ต้องให้หรอก ไม่มีใส่
ไม่เอาหนูขอ
ไม่ให้หรอก
เคยหักสาวน้อยยังอ่อยอ่อนฟออันนี้ร้องไม่ได้
กูปอดอ่อยซอยคืออ่อยปอไม่
แล้วสะเบินหัวใจ อ่านะครับอย่าลืมนะครับวันที่เจ็ดกุมภาปีหน้านะครับเรามาแสดงอยู่ที่นี่
ตอนนั้นเราเพิ่นโชว์
สาวน้อยระเบิดโชว์ครับ
ไม่อีหลีวะค่ะ
เจ็ดกุมภาครับโอ้โห นับไปเลยครับอีกไม่ถึงปีนะครับ
ก็เกือบปีอะค่ะ
ก็ปีหน้าไหม
เกือบปี
ก็ปีหน้าไหม
อ่ะคลิปนี้ไว้แค่นี้นะครับเดี๋ยวเจอกันคลิปหน้านะครับสวัสดีครับ